เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เอ้า จะโกหกทำไม
ตามกันต่อสำหรับเรื่องราวของคู่เพื่อนซีคู่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับทางด้านของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะกับสาวเบสรักวนีคำสิงห์นั่นเองซึ่งต้องบอกได้เลยค่ะว่าไม่ว่าทั้งคู่นะคะจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักอะไรออกมาเนี่ยก็เรียกรอยยิ้มให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับมากมายกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆคุณผู้ชมเมื่อวานที่ผ่านมานี้เนี่ยโอ้โหทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับถึงกับฟินกันไม่หยุดเลยทีเดียวค่ะเมื่อทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวเบสรักวนีคำสิงห์นะคะได้มีการไปถ่ายพรีเซนเตอร์ยาดมฟินแฮงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองคุณผู้ชมโดยที่ทางด้านของสาวเบสรักวนีคำสิงห์ค่ะไม่รับค่าตัวเลยคุณผู้ชมคะแต่ว่าใดๆค่ะคุณผู้ชมทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการเซอร์ไพรส์สาวเบสรักวนีคำสิงห์นะคะนี่เลยคุณผู้ชมเป็น ไอโฟน สิบเจ็ด Pro Max สีส้มสุดฮิตกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าพอสาวเบสรักวนีคำสิงห์เห็นแบบนั้นนะคะถึงกับดีใจไม่หยุดเลยแหละค่ะคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
มาลองอ่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เอ้า เดฟ เบส
เออพักเหรอ
มีคนฝากของมาให้เป็นเสื้อ
ใครอ่ะ
เอาก็พี่ธัญญาไง ก็เสื้อพี่ธัญญา
ทำไมถึงมาลองอ่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เอ้า
จริงเหรอ
จะโกหกทำไม ใช่เธอจะมาใช้ไอโฟนรุ่นเก่าทำไม
ขอบคุณค่ะบอส ถ่ายถึงสามทุ่มสี่ทุ่มเลยค่ะ
ไม่เราก็แบบเราก็แบบว่าทำไมเพื่อนเรามันไม่อัปเดตวะ ยินฟงยินฟูเขาถือกันหมดแล้วเว้ย อะไรอย่างเงี้ย ของจริงหรือเปล่าไปดูกันไหม
แหมระดับผู้ใหญ่บ้าน
ของจริงปะ เอา ไม่ใช่หรอก
ฉันจะตั้งใจทำงานแต่ใส่เลย
แล้วไม่ได้สั่งล่วงหน้านะเพิ่งโทรบอกเขาแล้วตอนนี้กรุงเทพหาหายากมากที่โทร
อ๋อเพราะเมื่อเช้าฉันถามว่าเธอซื้อมาเท่าไหร่เธอก็เลยรีบซื้อมาให้ฉันเหรอ
อือฮึ ไม่เพราะเห็นเอ้ย
ว้า
เพราะเห็นไม่เห็นว่าส่องดูเมื่อเช้านี้ทำไมยังไม่ส้มวะต้องส้มจีบอลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
หรออยากให้มีใช้แล้ว
ต้องอินเทรนบ้าง ไม่อยากให้เธอตกเทรน
โอ้โห ขอบคุณค่ะบอส
ไหว้ทำไมวะ
ไหว้งามๆเลยขอบคุณนะคะบอส
รีบใช้นะครับ
จะตั้งใจ
รีบไปรีบไปแบบว่าเซลฟี่กับกระจกแล้วก็ลงได้แล้วมันจะหมดเวลาก่อน
ต้องทำตามใช่ไหม
อันนี้ก็เสื้อจริงๆของพี่ธัญญาฝากให้จริง
ไอ้ ของฝากจากจีน
โอ้ เร็วมาก
ไม่ให้ตั้งแต่เช้าแล้ว
เอ๊ะ ว้าวขอบคุณนะครับ
เออ
จากจีนน่ะเหรอ
จากจีน
เพราะว่าเราเราถ่วงเขาว่าของฝากจากจีนอย่าลืมนะเราก็ได้แล้วนะครับ
อุ้ย อุ้ย ตั้งใจจะทำงานแหละ อ๋อนี่คือค่าตัว
ครับไม่ก็มีค่าตัวก็มีอยู่แล้ว
นี่ไงก็อันนี้แหละคือค่าตัว
อ๋อ ตลอดทั้งปีเหรอ สีส้มนะครับผมผมก็สีส้มเหมือนกันอุ้ยแต่ว่ามันมันถ่ายอยู่
ถ่ายเข้ากระจกถ่ายเข้ากระจกถ่ายเข้ากระจก
อะไรก็จบแล้วก็จบ สีเดียวกัน เออ ส้มจีวรนะครับ เออเออเออ
มีความสุขจังเลย
มุกกี้ยังบึ้งอยู่เลยนะ มุกกี้หันมาอะไรใครมีอะไรมาปากอะไรจริงเหรอ
มึงอะไร นึกว่าแกล้งนึกว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
อ๋อ อืมโอเค
อุ้ยมีแบบเขาแล้ว
ถูกใจอยู่เนาะโดนใจอยู่เนาะ
ถูกใจค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ว่างามๆจะตั้งใจทำงานค่ะ
รีบครับ
ถ่ายหลายๆชุดได้เลยวันนี้ไม่รีบกลับเลยค่ะ
เอาเหรอเอ้า
ที่บอกว่ารีบคือ
แม่ไหนบอกว่าหกโมงเย็น
ที่บอกรีบคือแม่แม่รีบ
แม่แม่รีบ
อ๋อ
หนูไม่รีบอยู่ได้
อ๋อ
มีกี่ชุดมีอีกไหม หลาย
ถ้าสีส้มอีกเครื่องเลยถึงเช้าเลย
โอ้ย
เอ๊ะยังไงดี ยังไงดี
ขอบคุณนะคะบอสขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ